ตอนนี้ไม่เกี่ยงเลยว่าเป็นอาชีพอะไรอาชีพอะไรตอนนี้ทำหมด
ต้องขับมอไซค์ Delivery ผมก็ทำนึกออกไหมผมไม่เกี่ยงเลยอ่ะขอให้ลูกน้องทุกคนทั้ง33คนที่พวกเราดูแลเขายังมีชีวิตเหมือนเดิมพวกผมก็ happy แล้ว
คือจริงๆแล้วมันแบบมีน้องเขาส่ง มันมีอีเมลเยอะมากเลยนะคะที่แบบเหมือนแบบส่งมาในอีเมลของบริษัทว่าช่วยอุดหนุนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เห็นแล้วก็อ่านนั้นอุดหนุนน้องเขาบอกเขาสั่งเขาขายข้าวกล่องกล่องนึงประมาณ20 บาทช่วยอุดหนุนเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบถ้าอย่างนั้นลองอุดหนุนเขาหน่อยแล้วกันนะลองสัก6
อา
กล่องก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สั่งไปตามปกติก็โอนเงินตามปกติพอประมาณเที่ยงก็ยังไม่มาบ่ายโมงก็ไม่มา2 โมง 3 โมงก็ยังไม่มาเนาะก็เลยแบบเหมือนให้น้องที่ออฟฟิศอะค่ะเขาถามว่าอยู่ไหนซึ่งน้องเขาก็บอกว่าอ๋อพอดีว่า แมทอะลืมเอาข้าวกล่องของที่ฮารุสั่งเนี่ยเอาไปส่งเดี๋ยวเขาผัดให้ใหม่แล้วเดี๋ยวให้แมทวิ่งไปส่งให้เราก็นึกว่าน่าจะประมาณชั่วโมงนึงเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่า6 โมงก็ยังไม่มาทุ่มหนึ่งก็ยังไม่มาเราก็เริ่มแบบเอ๊ะทำไมไม่มาเริ่มโทรไปแล้วก็ไม่รับโทรศัพท์ฮารุก็เลยแบบแปลกๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเลยใช้เบอร์อื่นโทรไปสรุปว่าน้องเขารับแล้วเขาก็เหมือนเขาก็ตกใจเนาะฮารุก็บอกว่าแบบมาจาก ไกลฮารุนะคะโทรมาไม่แน่ใจว่าข้าวอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบเหมือนแบบ ช็อกไปแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยสักพักนึงก็ ด้วยความที่มันเป็นเคอร์ฟิวด้วยเนาะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเอามาส่งให้เขาเอามาส่งให้ฮารุเลยบอกนั้นไปส่งเอาเป็นพรุ่งนี้เลยแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้ประมาณทุ่มครึ่งแล้วพี่ยังไม่ได้ของพี่ขออนุญาตเอาเป็นพรุ่งนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยสรุปสุดท้ายก็มันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นกันเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าความน่ารักของน้องคือสุดท้ายแล้วอีกวันหนึ่งเขาเอามาให้นะสั่งไป6
อื ม
กล่องเขาเอามาให้8 กล่องค่ะ
อืม
มันอาจจะ ไม่รู้ว่ามันไปผิดพลาดตรงกระบวนการเขาหรือว่ามันไปผิดพลาดอะไรยังไงตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน้องเขาบอกแค่ว่าเขาทำแล้วเขาทำแล้วเขามาส่งให้2รอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่มันยังไม่ถึงมือฮารุก็เลยไม่รู้ว่ามันไปผิดพลาดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่ได้เข็ดหรอกคือตอนนี้คือแบบอะไรที่เราช่วยได้นิดๆหน่อยๆคือเราก็ไม่สามารถช่วยได้ทุกคนอันนี้ต้องพูดจริงๆเพราะว่ามันก็เยอะเนาะคนที่ขอความช่วยเหลือมันทั้งประเทศเลยมันไม่ใช่แค่แบบ ที่ใดที่หนึ่งครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็ พยายามเอาเลือกอะไรที่แบบก็ไม่ได้รู้ว่าจะเลือกอะไรเห็นแล้วอยากกินพอดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือกสั่งเลือกซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะบอกว่าโดนโกงก็ไม่เชิงนะผมของพวกเราเนี่ยคือตอนเราไม่รู้เหมือนกันว่าความตั้งใจของเขาตอนแรกคือเขาจะโกงหรือเปล่าเพราะว่าเขาไม่ได้มาส่งจริงๆเพราะว่าเราสั่งไปตั้งแต่
อืม
11 โมงใช่ไหมครับเราทุ่มกว่าอย่างเงี้ยทุ่มครึ่งเขาก็ยังไม่ได้มาส่งเลย เราก็เลยไม่รู้ว่าความตั้งใจของเขาตอนแรกคือจะโกงหรือเปล่าแต่เขาก็บอกนะฮะว่าเฮ้ยเขาไม่โกงหรอก เขาไม่เอา120 บาทมา
แลกกับ
แลกกับ
อนาคต
อนาคตของเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรามองมันก็ไม่ make sense เหมือนกันเพราะมันก็แค่120 บาทแต่อย่าลืมว่า120 บาทสำหรับบางคนมันก็ไม่ใช่แค่120 บาทมันก็ตั้ง120
อืม
บาทนึกออกไหมฮะแล้วไม่รู้ด้วยความกดดันน้องเขาเลยเอามาให้หรือเป็นความตั้งใจของเขาอยู่แล้วและเป็นการผิดพลาดจริงๆแล้วเขาก็เลยเอามาให้ตอนเช้า
แต่ไม่อยากให้มันเป็นเคสที่ทำให้เราไม่ อยากจะอุดหนุนคนอื่นหรือไม่อยากจะช่วยเหลือหรือว่ามันไม่กล้าซื้อของออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็รู้เชื่อว่ามันยังมีแม่ค้าอีกหลายคนที่เขาทำอาชีพขายของออนไลน์ขายอาหารส่ง Delivery ที่เป็นอาชีพสุจริตแล้วก็ไม่ได้คิดจะโกงคนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเรายังอยากที่จะอุดหนุนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆกับหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะระวังมากขึ้น
ใช่อาจจะเป็นการ
เออ
อาจจะต้อง
ระวังมากขึ้นอาจจะต้องเช็คมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ ถ้าจะโอนเงินคืออาจจะ เป็นไปได้ก็อาจจะเก็บเงินปลายทางอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อ่ะถามถึงธุรกิจเราบ้างโควิดที่ผ่านมามันกระทบมากมายขนาดไหนคะ
โอ้โห
โอ้รวยครับรวยรวยมากเลยผมรวย
โอ้โห เอา หลักๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นธุรกิจที่คิดว่ากระทบมากที่สุดน่าจะเป็นธุรกิจที่เรามีหน้าร้านเป็นแบบร้านทำผมร้านทำเล็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะเป็นสองอันเนาะฮัลโหลคือร้านทำผมร้านทำเล็บกับธุรกิจไม่เชิงมันไม่ใช่ธุรกิจแต่เป็นอาชีพละกันอาชีพของการทำเป็นนักแสดงหรือเป็นพิธีกรเงี้ยฮะไอ้สองอันเนี้ยกระทบหนัก
เออ
กระทบหนักมากค่ะ
เลยครับผม เดือน
หลักๆแล้วตอนนี้คือเหมือนแบบ เอ่อมันเรามีออฟฟิศทำ YouTube กับ Facebook ใช่ไหมคะ แล้วก็อีกอันนึงคือร้านทำผมทำเล็บเนาะอันเนี้ยกระทบแน่นอนเลยรายได้คือเป็นศูนย์เลย
ใช่
แต่ด้วยความที่ลูกน้องเราก็มีภาระเนาะแล้วก็จำเป็นที่จะต้องเราก็จำเป็นที่จะต้องให้เงินเดือนเขาตามปกติ เพราะว่าไม่งั้นมันจะไปกระทบอีกหลาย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 แบบภาคส่วนอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็อีกอันนึงคืออาชีพนักแสดงที่เป็นเราไปแสดงให้คนอื่นไปรายการ
รับจ้างอ่ะ
ละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ถือว่า ศูนย์เลยก็ว่าได้ กระทบมากค่ะ
<laughs> อย่างพิธีกรประจำอย่างของกายอย่างเงี้ยมันเป็นพิธีกรประกาศมวยเป็นพิธีกรเกี่ยวกับรายการกินมันเป็นสองอย่างที่มันทำไม่ได้เลยอะครับ
ใช่
ครับผม
ถ้าถามว่าไอ้ทำ YouTube กระทบไหมก็ต้องบอกว่ากระทบพะรู้เชื่อว่าถ้าสมมติว่ามันไม่ได้มีสถานการณ์แบบนี้คิดว่าเราน่าจะไปได้แบบ
อืม
โฟลว์กว่านี้
โปรกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้คือยังคิด อยู่ว่าเราโชคดีมากที่ยังมีคนเอ็นดูมีลูกค้าที่เขาแบบคอยสนับสนุนเราหรือว่ายังเชื่อมั่นในแบบ คุณภาพศักยภาพความตั้งใจของเราก็เลยยังพอมีแบบรายได้จากแบบ คนที่เขาจ้างเราอยู่บ้างเนี้ยค่ะแล้วก็แบบคนดูก็ยังแบบ
อืม
ให้กำลังใจเราอยู่มันก็เลยเป็นแบบมันเป็นทอดๆอะค่ะมันเหมือนแบบแฟนคลับเราเขาก็เอ็นดูสนับสนุนเราไม่ว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไงโดยการติดตามโดยการดูอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นผลที่ทำให้ลูกค้ายังแบบยังสนับสนุนเรามันก็
ครับ
ไปต่อเรื่อยๆ
ใช่แต่คนที่เราดูแลอยู่ที่บ้านก็เยอะอะครับคือ
อืม
ถ้ารวมๆกันแล้วประมาณ33คน นะฮะมันแล้วเราไม่มีการลดเงินเดือนสักคนเลย แต่หลายๆคนเช่นที่ร้านทำผมร้านทำเล็บก็คือต้องหยุดงานใช่ไหมครับเพราะว่าไม่ได้เชิงหยุดงานคือมันต้องปิดร้านฮารุก็เลยแบบ อย่าจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่ากลับมาขายปลาร้าแล้ว
ตอนเนี้ยด้วยสถานการณ์ก็เลยคิดว่าทำยังไง ให้น้องๆที่ร้านเนี่ยเขาอยู่บ้านเฉยๆเขา ก็เหมือนเบื่อเนาะมันไม่มีอะไรทำบวกกับรายได้ของเราที่มันไม่มีเลยกับร้านเองเนี่ยก็เลยอ่ะมาขายของออนไลน์ก็ได้กลับมาขายปลาร้าทอดเหมือนเดิมเพื่อที่ว่าเราจะเลี้ยงลูกน้องได้ลูกน้องมีอะไรทำและยังมีรายได้เข้ามาเพื่อที่จะพอ
ครับ
รายจ่ายที่มันเป็นรายจ่าย fix คือตอนนี้ไม่เกี่ยงเลยว่าเป็นอาชีพอะไรไม่เลือกเลยคือเราคิดแค่ว่าเรามีแรงเท่าไหร่เราใส่ไปให้หมดและอีกอย่างหนึ่งคืออย่าไปเบียดเบียนใครไม่โกงใครแค่นั้นอาชีพอะไรตอนนี้ทำหมดเลยอะค่ะ
คือตอนนี้คือต้อง survive ให้ได้อะต้องมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ให้ได้ก่อนนะฮะ
ไม่ได้คิดถึงผลกำไรเนาะว่าปีนี้เราต้องกำไรเท่าไหร่เดือนนี้เราต้องกำไรมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้คือขอแค่ว่าเราสามารถอยู่รอดได้โดยที่เราเองอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่เราที่อยู่รอดอย่างเดียวมันต้องคนที่เราเลี้ยงดูทั้งหมดที่อยู่ในทีมเราคือทุกคนต้องรอดไปด้วยกันอันนี้คือเป้าหมายสำคัญของเราตอนนี้ไม่ใช่เรื่องของกำไรเลยอะค่ะคือถ้าเป็นสถานการณ์ปกติเราอาจจะไม่ได้เหนื่อยขนาดนี้แต่ทุกวันนี้เราเหนื่อยมากขึ้นแต่ว่ามันท้อไม่ได้เนาะ
ถูกต้อง อืม
อืม
มันแบบ
มันมีคนเราต้องดูแล ที่เราไม่สามารถท้อได้อะนึกออกไหมคือ แล้วถึงแม้ว่าเขาจะอนุญาตให้เราท้อเรา ผมกับพะโลก็เป็นคนประเภทไม่ท้ออยู่แล้วให้ผมไปต้องขับมอไซค์ delivery ผมก็ทำนึกออกไหมผมไม่เกี่ยงเลยอ่ะขอให้ลูกน้องทุกคนทั้ง33คนที่พวกเราดูแลเขายังมีชีวิตเหมือนเดิม พวกผมก็ happy แล้ว
เด็กๆช่วยอะไรบ้างคะลูก
โอ้ช่วยหาเงินเยอะเลยครับผม
เด็กๆเนี่ย ช่วยนะช่วยเยอะมากเลยไหนจะรีวิวของไหนจะลูกค้าที่เขาจ้างเรามาอะไรอย่างเงี้ยเด็กก็ต้องมานั่งช่วยกันรีวิวช่วยกันนู่นนี่นั่นก็พยายามบอกลูกว่า
ใช่
ลูกตอนนี้สถานการณ์มันเป็นแบบนี้นะเราอาจจะกินแพงมากไม่ได้ของเล่นบางอย่างที่มันไม่จำเป็นเราไม่ควรซื้ออะไรอย่างเงี้ยเขาเข้าใจนะคะเขาก็เห็น
ก็ถือโอกาสสอนเขาไปด้วยเลยผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันไม่อย่างนั้นเขาก็จะแบบได้กับได้กับได้มาตลอดอย่างเงี้ยฮะเราก็จะได้แบบสอนเขาในเรื่องของการแบบประหยัดด้วยอะไรด้วยใ
ใช่
ๆอืม
ช่ถึงแม้ว่าเขาก็ยังได้แบบในสิ่งที่เขาต้องการอยู่นะฮะแต่ว่ามันก็อาจจะมีแบบ
มันเป็นช่วงโอกาสที่ดีที่เราจะสอนลูกว่าชีวิตเรามันไม่ได้สบายได้ตลอดเวลามันต้องมีช่วงที่ลูกต้องเรียนรู้ที่จะไม่ได้ลูกต้องเรียนรู้ที่จะ
อืม แบ่งปัน
แบบต้องเรียนรู้ที่จะแบบเสียใจว่าบางอย่างที่เขาอยากได้มันไม่ได้ได้เสมอไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ครับ
ก็จริงๆนะอยากจะบอกทุกคนว่าตอนนี้มันเป็นช่วงที่เราอาจจะต้องปรับตัว แบบไลฟ์สไตล์อันเก่าๆที่เราเคยทำอาจจะต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวมาแล้วก็ยังเชื่อมั่นอยู่ว่ามันไม่มีอาชีพไหนที่มันเป็นอาชีพที่ดีที่สุดมันเป็นอาชีพที่น่าภูมิใจที่สุดเพราะทุกอาชีพมันน่าภูมิใจหมดตอนนี้อะไรที่เราสามารถทำได้เพื่อประทังชีวิตเพื่ออยู่รอดแล้วเรา ฮารุคิดว่าเราทำไปเถอะค่ะอย่าไปอายทำกินเนาะอะไรก็ได้อาชีพอะไรก็ได้ค่ะขอให้มันสุจริตก็พอแล้วก็ถ้าเราเรียนรู้แบบรับพลังงานบวกเยอะๆจากหลายๆคนอย่างเงี้ยค่ะแล้วค่อยๆเพิ่มพลังให้ตัวเองวันไหนเราท้อเราก็ไปฟังพลังจากคนอื่นแล้วคนไหนที่เขาไม่มีพลังเราก็ส่งต่อกันไปแบบนี้ค่ะมันก็จะทำให้แบบเรามีพลังที่จะสู้ต่อไปในเมื่อเรายังมีชีวิตเนาะเรายังมีคนที่เราต้องดูแลค่ะรู้เชื่อว่าทุกคนมีคนที่จะต้องดูแลอยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท้อแท้ก็ ล้มค่ะแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่มันคือวัฏจักรของชีวิตเนาะแล้วช่วงเวลาที่มันเลวร้ายอ่ะมันจะผ่านไปเองค่ะช่วงนี้มันแย่มากเนาะแต่ฮารุเชื่อว่ามันมีขึ้นมันมีลง ช่วงนี้มันอาจจะลงสำหรับเราแต่มันไม่ได้แปลว่าเราจะขึ้นไม่ได้เนาะก็เป็นกำลังใจถ้าวันนี้เราแบบวันนี้เราไม่อยู่อ่ะ แล้วคนข้างหลังอ่ะที่เขาต้องพึ่งพาเราอ่ะเขาจะอยู่ยังไง เพราะฉะนั้นช่วงนี้สู้ไปก่อนนะคะอนาคตมันต้องดีกว่านี้แน่นอนแน่นอนเลยค่ะ